สวัสดีค่ะพี่น้องยายต้อยพามาป่าจ้ะ บอกค่ะ มาหารอเบิงเห็ดพี่น้อง มาเบิงมาเบิง เห็ดเห็ดเห็ด ยายต้อยเห็น เห็ดพี่น้องเห็นเห็ดติปิแต่แปะ เห็ดป่านี่มันดอกบ่ใหญ่มันดอกน้อยตอนก็ขึ้นแล้วค่ะ ติปิแต่แปะน้อยๆว่ามันสิบ่พอ น้อยๆอยู่พี่น้องสิได้เอ้อย้อนบ่ มีปลูกผักอีตูไว้เบิ่ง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 ให้แต่พาเบิ่งจ้ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ นี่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  นี่เห็นบ่ พี่น้อง นี่ นี่จ้ะ ปิดไว้ติปิ สิได้อ้อย้อนบ่ เก็บก่อนนะปาดที่หลังจ้ะ มาทางนี้ทีนี้มาทางนี้ มีอีก มองใดมันถือแดดก่อนมันก็ออกพี่น้องมันแตกติปิแต่แปะเห็นบ่จ้านี่ นี่มันดอกบ่ใหญ่พี่น้องเห็ดเผิงป่านี่ แต่ว่ายายต้อยโอ้ยแต่จำนี่ก็ยังนั่นละ ฝนตกมันเสียนั่น นี่ละเบิ่งห้อย ห้อยยังกินมัน นี่ตะปิตะแปะอยู่พี่น้อง มันแดดหมองนี้มันก็ออกหมองนี้จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ติปิ ถมไปพี่น้องแต่มันออกอีก นี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ นี่เห็นปะ สองดอกกับพี่น้อง ถมไป ถมไปถมไป จ้ะ นี่ พ่อใหญ่ไปเก็บอัน นั่นก่อนแล้วจ้ะ ไปต่อ ไปต่อค่ะพี่น้องเพราะมันสิมีอีกบ่จ้ะ เห็นเห็ดบ่ค่ะพี่น้อง ไม่ว่ามันสิบ่ได้ ว่ามันสิบ่มีเห็ดไหมพี่น้องเด้อเบิ่ง นี่จ้านี่เห็นบ่ นี่ ติปิแต่แปะ กำลังสิออกพี่น้องปุ่นน่ะ เห็นบ่ ตุปุติปิอยู่ โอ้ยว่ามันสิบ่ได้กินเห็ด ได้อยู่จ้าได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ พอค่ะ แล้วต่อสิพาเก็บพี่น้อง เก็บ เดี๋ยวจะไปปาดน้ำก้นนะพี่น้องเด้อ โอ้ยตายตายว่ามันสิว่าได้เห็ด ระวังระวังนี่ จะได้กินเห็ดอยู่เมื่อปีนี้นั่น แข็งกีดีกีแดอยู่จ้า แขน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  มา ตายมืดมืด มืดมืดพี่น้องโอ้ย หกเด้ เสียขยาวกับบนุ่งด้วยจ้า พ่อใหญ่ว่ามันหอนว่าต้องนุ่งไปดอกก็นะ จะว่าอันนี้กัดมันเบิดไหมพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ตายนี่ ทากกินมัน ญาติกันกับทากนี่ล่ะ เฮ้ย ว่ามันบดนั่นไหมพี่น้องท้องนั่น แต่ว่าดอกนี้พวกใครเห็นนั่นปะ นี่จ้ะ เห็นบ่ แต่ว่าแขนดีอยู่นี่ แต่ว่าทากกินมันพี่น้อง ทากกินมันจ้ะ ดอกนึง เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวยังสิตัดพี่น้อง ปิดเลยก่อน ยังสิตัด ไหว สิได้แกงย้อนอยู่จ้า จะได้แกงอยู่พี่น้อง นี่ดอกนึงจ้า โอ้ดอกนี้งามพี่น้องเลย อยากงามเลยแล้วเบิ่ง ตุอุอยู่ อย่าต่อยจะออกไปตัดทั้งนอกเด้อพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นี่นี่นี่เห็นบ่ นี่พี่พี่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ พี่น้องจ้า เห็นบ่ โอ้ยพี่พี่แพ่แพ่ ดอกโอ้ยหัวหลุดซ้ำพี่น้อง หัวหลุดหัวหลุด นี่ดอกหนึ่ง ติปีติแปะแหละพี่น้องมันกำลังออกนี่ นั่น จ้ะ มันตะหักเนาะ นี่ดอกนึง นี่ดอกนึงโอ้ย ยินบ่ บ่จ้ะ ไปอีกพี่น้องหาอีก ได้แกงอยู่ได้แกงอยู่ พออีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่ต่อสภาพเบิ่ง บ่นี่ ตะเปาะ บ่จ้ะ ตาฮักกำลังเป็นตาฮัก นี่ดอกนึงจ้ะ นี่ แข็งบ่แข็งอยู่ อุ้ยแข็งดีพี่น้อง แข็งดีขนาดเลย งัดเลย นี่ครับ แต่หักบ่ พี่ดอกนึง โอ้ตาย <coughs> ปลามันตำไหมพี่น้อง กำลังแข็งจ้ะ แข็งดีอยู่ มีดอกนึง <laughs> มาว่างแบบมาว่างไก่เห็ดเลยเห็นดอกเห็ดพี่น้องไข่เห็ด เบิ่ง กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังสิออกจ้ะ ติปิตะแปะ โอ้ย เฮ็ดนั่นยายต่อยบ่เอานั่นเฮ็ดหน่อยๆเฮ็ดไอ้ เพิงคาเหลืองๆหันยายบ่เอาจ้ะ ระวังพี่น้องระวัง พยายามเฮ็ดได้เท่านี้แหละพี่น้อง บ่จ้ะ ได้แกงหนึ่งได้หม้อหนึ่งพี่น้องหม้อหนึ่ง ได้จานบักใหญ่ ได้หม้อหนึ่งหั่นละ ได้แกงย้อนอยู่จ้า ไปข้าวเดียวพี่น้อง ลงมาแล้ว พ่อใหญ่เมีย ดอกใหญ่ก็มีมันกำลังขึ้นพี่น้อง มันบ่แดด มันพ่อใหญ่ว่ามันหัวปีอยู่ ดูดูดูก็ได้แกงหนึ่งละพี่น้องได้หม้อหนึ่ง อ้อ กำลังแซ่บซ้ำนี่ โอเค อันนี้ไปเบิ่งผักอีตูเฮามาแกงใส่บัดนี้พี่น้อง แต่บ่ได้สู้เลยจ้า <laughs> บ่ได้อัดคลิปบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ มาเบิ่งบ้านผักหน่อยเจ้าต้อยจ้า บ่พี่น้อง มันฮ้อนเปิดพัดลมดูดอากาศไว้ นี่ผักกาดผักกาดผักกาด กำลังขึ้นซุมนี่แปะไว้ กำลังสิงามจ้า อันนี้ผักแพรว ผักอีตู นี่ผักแพรวกับผักอีตูสองกระถางนี่ เอาถังพี่น้อง อันนี้ผักซี่ลาวบ้านเฮากับผักอันนั้น ผักอีหยังดอก คือผักหอมป้อมนี่แหละแต่ว่าบ่แม่นผักหอมป้อมจ้ะแต่ก็กินก็คล้ายๆกันของนอตพี่น้องของบ้านเขา นี่ผัก จ้ะ อันนั้นนั่นบักเขือกับบักพริก อันน่ะมาจากบ้านในหน้าบ้านน้องหน้าจ้ะ แล้วก็เอามาแปะใส่ไว้อันนี้ผัก ผักไอ้ ขึ้นชายที่ไปบ้านแม่ป่าที่ไปเที่ยวแหละจ้านี่เพิ่นให้มาเบียมัน มาตำๆบัดนี้มันมาอยู่นี่มันห่อนมันนั่นแล้วมันก็เลยงามแล้ว กินพ่อกินแล้วพี่น้อง มีบักเขือเทศ บักเขือเขี้ยใหญ่บ้านเฮาละมั้งยายต้อยว่า นี่ต้นหนึ่ง แล้วก็ไอ้ โอ้ยบักเขือยายต้อยเหี่ยวพี่น้อง มันถือแดดไหม ตาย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 โอ้ยสิได้ใส่กระถางเปลี่ยนกระถางใหม่ให้นางอยู่ มันกระถางมันหน่อย เบี้ยบักเขียคืนพลอยพี่น้อง เอามาแต่บ้านแม่ป้านั่นล่ะ ได้มา4-5เบี้ย น้อยๆยายต้อยก็เลยมาใส่อันนี้เอาไหมมันก็เลยกำลังสิใหญ่จ้ะ แห่งจักสิได้กินบ่ได้กินบ่ฮู้แต่ว่าก็ปลูกไปสลับพี่น้อง อันผักซี่จ้ะทางในน่ะอันนี้บักพริกนี่ บักพริกยายต้อยคือยังส้มเหี่ยวแต่บักพริกต้นนี่ น้ำคือจังอันนั้นอยู่ บักพริกคือส้มเหี่ยวแต่ว่า เป็นบ่สดชื่นบักพริกต้นนี่นะ เป็นแนวใดเข้มบ่ เป็นแนวใดพี่น้อง บักพริกก็กำลังแดงกำลังสุกเห็นบ่สองสามหน่วย อันนี้การ ผักขึ้นฉ่ายแหละพี่น้องเห็นบ่ ผักขึ้นฉ่ายมาแต่บ้านแม่ป่าใหญ่คักแล้ว นี่ก็บักพริก บักพริกยายต้อยสวยอยู่พี่น้องเนาะกำลังออกต้นนี้กำลัง ออกดอกอีกกำลังหลายพี่น้อง อันนี้มีสองต้นมีสองพัน แม่ต้อยเอาใส่ในกระถางเดียวกัน โอ้ต้นนั้นเป็นอีหยังวะ บักพริกไหม นี่คือช่องสีเหี่ยวๆไหมยายว่า น้ำหน่อยบ่หรือยังไงบ่นะ เมื่อวานก็หดอยู่ไหม โพดฉี่ไก่บ่วะ อันนี้ก็สีเหี่ยวๆมันห่อนโพดมันห่อนห่อนคักบ่ได้เปิดยายต้อยไปเฮ็ดงานจ้าเลยบ่ได้เปิด กำลังออกมันหลาพี่น้องพ่อใหญ่เฮ็ดแล้วซ่า เฮ็ดแล้วซาบัดทีนี้มันก็เลย ต้อง บ่จ้า อันนี้บักพริกเอามาจากบ้านน้องแน่นตั้งแต่ ออกเบี้ยน้อยๆติปี2ใบเอามา ใส่ไว้ เมื่อวานนี่ตัดไปใส่อ้อปลาซิวเลยจ้านี่ ผักอีตูอันต้นที่ว่านได้ตัดนี่คือโหระพาจ้า แล้วก็ไอ้ ผักแพรวเห็นบ่พี่น้อง อยู่น้ำกันทางใต้นี่สิเป็น อันนั้นจ้าผักกาด ผักกาดกับผักสะแงะพี่น้อง ผักกาดกับผักสะแงะ ผักสะแงะอันได้มาแต่น้ำบี ก็เลยเอามาโยนใส่อันใหญ่ๆไว้ในอันกระถางบักพริกบัดนี้เอามาลงปลูกนี่มันก็เลย พึ่งออก นี่ผักแพรว ผักแพรว ผักแพรวผักอีตูผักโหระพาอยู่ในกระถางเดียวกัน บักพริกยายต้อยกำลังสิออกดอกต้นนี่ อันนี้ ทางใต้นี่เป็นนอขิงพี่น้องนอขิงกับบักอันแคนตาลูปเป็นว่าแคนตาลูปกำลังปรุง50โคนเด้อพี่น้อง50โคนมี3เม็ดเท่านี้ล่ะ มี3ใน พันมันน่ะมี3ใน50โคนน่ะยายต้อยเอามาเสียบไว้นี่มันเลยขึ้น เบิ่งสิได้กินบ่บุมันสิหนาวก่อนย่านมันหนาวนี่จากพี่น้อง นี่ล่ะส่วนน้อยๆอันนี้ตะไคร้จ้า ตะไคร้ยายต้อยมาเสียบไว้ กำลังปรุงจักสิเป็นจังไดดอก สิได้กินบ่ดอก นี่เท่านี้แหละพี่น้องสวนน้อย สวนน้อยสวนน้อยเปิดอัน พัดลมดูดอากาศไว้เพราะว่ามันร้อน มันแห้งให้เบิ่ง มันอยู่ในอันนี้มันน่าสิบ่ พอน้ำยายต้อยว่าเดี๋ยวสิได้เปลี่ยนกระถางใหม่เพราะว่า กระถางอัน ใหญ่ มันบ่มี อันนี้ก็ ถางอันนี้อันอีดเพิ่งเอามาให้ ทางนอก นั่งไปเฮ็ดงานนั่งเก็บมาให้แม่ มาจ่อก้นพี่น้องจ่อก้นจ่อหูมัน จังสิได้อัน เปลี่ยนใหม่ นี่ตัวนี้แหละพี่น้อง พักก็ได้ ตรงนี้ก็เป็น โต๊ะเป็นอันนั้นพ่อได้อัน ยายต้อยเฮ็ดไอ้น้ำหมัก ไอ้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแหม ยายต้อยเอามาใส่ ต้นไม้แล้วบัดนี้เบิ่งมันงามโลด พอใหญ่เหม็นมันเหม็น คุณสะอาดก็เลยลักหนีเอาลงไปไว้ตารางแล้ว มันที่จริงนั่งยายเสียตั้งไว้นี่นั่งลักของยายลงไปไว้ตารางแล้วจ้า มันบ่อันนั้น นั่งเหม็นนั่งเหม็นนั่งเหม็นมันเหม็นอีหลีพี่น้องเหม็นเหม็น ยายต้อยเสียวใส่ไอ้คล้ายๆนั่นแล้วมาบีบใส่ใต้ดินเอา หดทั้งเทิงบ่ได้ ถ้าแม่นอยู่ทางนอกบ่แม่นอยู่ในบ้านอันนี้มันก็สิโอเคยายว่า มาใส่ทางนอกมันนั่น บักพริกก็สุกกินไปหลายงวดแล้วจ้าบักพริกซุมนี่ กินไปหลายอันนั้นแล้ว มันอันนั้นยายต้อยเอามาไว้นี่เห็นบ่ มันสุกยายต้อยเก็บมาวางไว้ มันแก่ไปหลายงวดแล้วจ้า มะเขือเขือก็กำลังสิงามกำลังสิ ก็สิได้กินเส้นใดดอกพี่น้องเบิ่งก่อน นะ กำลังสิออกกำลังสินั่น นี่เท่านี้แหละจ้า ผักก็ได้อันนี้ผักไอ้วาซาบิแม่พี่น้องนี่ นี่ซุมนี่ ผักวาซาบินะ เอาวนเดี๋ยวเสียวลงเดี๋ยวเสียวลงอันนี้เลย เดี๋ยวเสียวลงในกระถางเลยจ้ะ เพราะว่ามันใส่อันนี้จังซี่มันบ่ได้นี่เห็นบ่นี่มันเหี่ยว มันน้ำมันดูดน้ำมันห่อนมันดูดไฟอันนี้ทางใต้นี่ยายต้อยเก่าลง เอาออกจากกระถางจ้ะนี่ออกจากกระถางคือกันนี่ซุนี่ อันนี้ผักกาดหินบ้านเฮาดอก นี่ผักหอมปี ผักหอมปีมันก็นี่แหละพี่น้องมันนั่นปลูกละ บ้านผักนี่มันเลี้ยวซ่านะ บ้านผักนี่เลี้ยวซ่า พ่อใหญ่เฮ็ดให้มันเลี้ยวบ่ทันของมาบ่ทันมันติดโควิดนี่แหละพี่น้อง ติดโควิดนี่แหละ ยายก็เลย ได้ปลูกซ่า เดี๋ยวเสียวอัน กระถางกระเทิงก็บ่ได้นั่นอันกล่องก็นี่กล่องโฟมเอามาจากร้าน ไทย ขอเขามาจากร้านไทยมาปลูกพี่น้อง กระถางอันนี้กระถาง ถังกระคุถังเก่า ก็มาจ่อก้น ปลูก อันผักแพรวนี่กินจน หลายรอบเลยจ้าเมื่อวานในกระตัดที่จริงแล้วเนี่ยบ่ได้กินตัดออกไปใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่ามันสูงหลายยายอยากให้มันแตกนะบ่อยากให้มันเป็นดอกแม่พี่น้อง นะ ผักแพรวกับผักอีตูนี่เมื่อวานนี่ก็เด็ด ไปผักอีตูไปอันนั่นแล้วเมื่อพาไปเบิ่ง ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ยฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเบิ่งโต๊ะเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งโต๊ะ หกหก รกรกรก นี่ยายออปลาซิวหมู่บ้านนี่ เห็นบ่จ้า ออปลาซิว ออปลาซิวจากหมกปลาซิวบ่มีเอ็นใบตองก็เลยออเอาจ้า โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งบัดเฮาแกงเห็ดพู้นล่ะพี่น้องโอเค สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ